Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมถุนประจำเดือนมิถุนายนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูในอดีตนะคะไล่เลียงไปจนถึงปัจจุบันแล้วก็อนาคตของชาวราศีเมถุนนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่ใบแรก ในอดีตของชาว ราศีเมถุนค่ะ ได้ไพ่ King of Pentacles ห้าถ้วย The Lover ไพ่ประจำราศีตัวเองด้วยนะเนี่ย Queen of Wands แล้วก็ต่อมาด้วย Justice โอเค King of Pentacles นะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีเมถุนนั้นโดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีเมถุนนั้นนะคุณมีโอกาสหรือเคยคบหาดูใจกับผู้ชายที่อายุมากกว่าคุณแล้วแถมเขาคนนี้น่าจะมีหน้าที่การงานที่สูงที่ดีหรืออาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนั่นเองนะคะนะเขาเป็นนักลงทุนตัวยงหรือเป็นนักธุรกิจอะไรประมาณนี้ก็ได้นะทำงานเกี่ยวกับการเงินแวดวงการเงินหรืออาจจะอสังหาริมทรัพย์หรือว่าที่ดินอะไรประมาณนี้ที่เกี่ยวข้องก็ได้เช่นเดียวกันนะอาจารย์คิดว่าในส่วนใหญ่แล้วนะเอ่อ เขาสามารถที่จะช่วยเหลือคุณได้นะช่วยเหลือในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะที่บางทีคุณอาจจะขัดสนหรือคุณอาจจะมีปัญหาอะไรก็ตามผู้ชายคนนี้น่าจะเป็นคนที่แบบคอย support คุณในช่วงอดีตที่ผ่านมาจากที่อาจารย์เห็นจากตัวไพ่นะนะคะมีไม่มากก็น้อยนะกับ ผู้ชายบุคลิกอย่างที่อาจารย์กล่าวมาแล้วนั่นเองนะคะ ต่อมาผู้ชายชาวราศีเมถุนไพ่ใบนี้นะเวลาที่คุณ ออยู่ในห้วงแห่งความรักเนี่ยอาจารย์คิดว่าคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นสายเปย์นะสปอร์ตสายเปย์ใจดีกล้าได้กล้าเสียกล้าทุ่มนะโดยเฉพาะกับคนที่ตัวเองรักกับคนที่ตัวเองชอบเนี่ยนะคะจะทุ่มเทจะ เขาเรียกว่า support เขาเต็มที่นะอ่าแล้วก็ในเรื่องของการเงินของคุณนะก็ถือว่าเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่งคั่งระดับหนึ่งนะคะถือว่าในเรื่องการเงินคุณไม่ต้องลำบากอะไรมากมายเลยนะบางทีรู้สึกว่าเออเหมือนเงินจะขาดมือแต่เงินมันก็มา หาคุณเองหรือคุณก็มีแนวทางในการที่จะหาเงินมาได้เองนะถือว่าชาวราศีเมถุนมีเขาเรียกว่าอะไรมีช่องทางในการหาเงินที่จะแบบ ถ้าจะเปย์ใครสักคนหนึ่งถ้าจะสนับสนุนใครสักคนหนึ่งก็ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับผู้ชายชาวราศีเมถุนนะ โอเค ต่อมาเป็นไพ่ห้าถ้วย ในอดีตของชาวราศีเมถุนมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นะคะที่เป็นฝ่ายที่รู้สึกเสียดายเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ที่มันเพิ่งจบลงนะนะคะหรือมันจบลงไปแล้วก็ได้เพราะมันเป็นไพ่ในอดีตนั่นเองนะคะแล้วเพิ่งจะมารู้สึกว่าเออฉันน่าจะมีเวลาให้คุณมากกว่านี้ฉันน่าจะดูแลเอาใจใส่คุณให้มากกว่านี้อะไรเงี้ยนะคะเพิ่งจะมารู้ตัวว่ารักเขามากมายเพิ่งจะมารู้ตัวว่าเขาเป็นสิ่งที่มีคุณค่า ก็ต่อเมื่อสูญเสียเขาคนนั้นไปแล้วโหพูดไปมันก็น่าเศร้านะแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆมีชาวราศีเมถุนที่แบบเศร้ากับเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะนะนะเวลาที่มีเขาอยู่คุณไม่ค่อยเห็นค่าหรอกนะคะแต่เวลาที่สูญเสียสิ่งนั้นไปคุณจะรู้สึกสิ่งนั้นมีคุณค่าขึ้นทันทีนะบางคนบางคู่ความสัมพันธ์นี่จบลงกันแบบ บางทีก็งงๆนะบางทีก็แบบห่างหายกันไปเลยไม่ติดต่อกันก็หายกันไปเลยนี้ค่อนข้างที่จะงงเหมือนกันทำไมความรักความสัมพันธ์ถึงจบลงแบบนั้นนะคะต่อมาเป็นไพ่ The Lover เป็นไพ่ประจำราศีตัวเอง นะ อาจจะมีชาวราศีเมถุนนะคะบางคนที่เคยคบหาดูใจกับชาวราศีเมถุนด้วยกันเองก็ได้เช่นเดียวกัน ไพ่ใบนี้เป็นไพ่นักรักตัวยง นะ จากที่อาจารย์ดูจากตัวไพ่นะ อาจจะเป็นตัวชาวราศีเมถุนเองหรือเป็นคู่รักของชาวราศีเมถุนเองที่เป็นนักรักตัวยง นะเป็นคนที่ขาดความรักไม่ได้ว่างั้นเถอะนะเลิกปุ๊บก็จะมีแฟนใหม่เฟ้นหาแฟนใหม่ได้ทันทีอะไรอย่างเงี้ยนะเขาเรียกว่าเป็นนักรักตัวยงแล้วในความรักความสัมพันธ์ในอดีตที่ผ่านมาอาจารย์ก็รู้สึกว่ามีชาวราศีเมถุนบางคนที่แบบเจ็บช้ำน้ำใจกับความรักที่บางทีเขาอาจจะมีตัวเลือกของเขาอยู่แล้วนะคะเขาอาจจะรักคุณด้วยเขาอาจจะมีรักคนอื่นเอาไว้เผื่อเลือกเผื่อรักเผื่อเลิกกับคุณเขาก็จะได้มีคนอื่นนะคะที่คอยสแตนบายรออยู่อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันอาจารย์ขอเรียกว่าเป็นความรักสามเศร้าก็ยังได้นะในความรักความสัมพันธ์ครั้งนั้นนะคะ แต่ในอดีตที่ผ่านมามีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์นั้นเข้ามามีอิทธิพลนะในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนจริงๆแล้วความรักมันน่าจะมีแค่แบบเรื่องแค่คนสองคนใช่ไหมแต่เรื่องนี้มันน่าจะมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาแทรกแซงด้วยแหละ ต่อมา เป็นไพ่ Queen of Wands ในอดีตของชาวราศีเมถุนไพ่ใบนี้โดยเฉพาะผู้หญิงชาวราศีเมถุนนะคะคือคุณเป็นคนที่โลกสดใสอะมองโลกในแง่ของความเป็นจริงนะคะเป็นคน friendly เข้าถึงง่ายแล้วก็เป็นผู้หญิงที่มี energy ค่อนข้างเยอะนะคะนะนี่ก็คือเป็นเสน่ห์ต้นๆของผู้หญิงชาวราศีเมถุนเลยนะคะนะใครอยู่ใกล้ใครได้เป็นแฟนใครได้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่า เออได้ energy ที่ดีจากผู้หญิงชาวราศีเมถุนนะคุณจะรู้สึกแบบนั้นนะคะแต่ ในความที่แบบ energy ดี friendly นั่นนี่อาจจะทำให้แฟนหรือคนรักของคุณอาจจะเข้าใจผิดได้เช่นเดียวกันนะอาจจะรู้สึกมีอาการหึงหวงมีในเรื่องของอาจไม่ไว้วางใจกันอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบเป็น energy ที่ดีให้กับคนอื่นแล้วก็เป็น แรงบันดาลใจแล้วคุณอาจจะทำงานเก่งด้วยนะแล้วก็ในเรื่องของการเข้าสังคมก็เก่งแล้วก็เป็นคนที่สดใสร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผู้ชายชาวราศีเมถุนใบนี้บอกให้รู้ว่าในช่วงอดีตที่ผ่านมานั้นคุณเคยคบหาดูใจกับผู้หญิงที่แบบ เธอเป็นคนที่แบบ บุคลิกอีกอย่างหนึ่งของเธอก็ทำงานเก่งแล้วก็ในเรื่องของสังคมเธอก็เข้าสังคมเก่งเช่นเดียวกันนะคะรู้ว่าควรจะทำตัวยังไงเข้าสังคมเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วเธอเป็นคนที่ friendly เข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะด้วยการที่แบบคุณคิดว่าเออเอ่อชีวิตคุณสดใสขึ้นตั้งแต่คบเธอเลยนะอะไรประมาณนี้นะต่อมา Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลมีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้ตรงไปตรงมาเลยนะคะก็คือคุณเป็นคนที่ มองว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะต้อง balance กันในความรักความสัมพันธ์ก็เช่นเดียวกันนะคะการที่คุณมีความรักมอบความรักความหวังดีให้กับเขาหรือคนรักของคุณเนี่ยคุณควรจะได้รับสิ่งนั้นตอบแทนกลับมาให้กับคุณบ้างนะคะไม่ใช่ว่าคุณให้เขาไปร้อยเขาให้คุณมาแค่ห้าสิบอะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกแบบไม่แฟร์กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เลยนะคะและคุณก็จะไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบนะคะจากความรักของคุณจากความหวังดีของคุณคุณจะรู้สึกว่าเอ๊ะคนคนนี้รู้สึกแบบ มาเพื่อหวังผลประโยชน์มาเพื่อรักฉันเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุณจะรู้สึกได้เองนะคะจากตัวไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะในเรื่องของการที่ชาวราศีเมถุนนะคะจะทำอะไรก็ตามอย่าตัดสินนะคะคนอื่นเร็วจนเกินไปนะคะโดยเฉพาะการที่ตัดสินว่าเขาน่าจะเป็นคนดีเขาน่าจะเป็นคนไม่ดีเขาน่าจะเป็นคนรวยเขาแต่งตัวแบบนี้เขาน่าจะเป็นคนจนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปตัดสินคนอื่นให้มันมากนักนะคะก็ถือว่าเตือนๆก็แล้วกันนะคะเพราะว่าในช่วงนี้ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นก็หมายความว่า จะมีในเรื่องของการตัดสินคนอื่นเข้ามาค่อนข้างเยอะ หรือตรงกันข้ามต้องให้ระวังด้วยนะ อาจจะมีคนอื่นเข้ามาตัดสินคุณ เช่นเดียวกัน ตัดสินจากการแต่งตัวของคุณ ตัดสินจากการที่คุณใช้ชีวิตแบบนี้แหละ อะไรก็ตามเนี่ย ก็ต้องระวังด้วยนะคะ ในอดีตของชาวราศีเมถุนส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุดิน ราศีธาตุน้ำ ราศีเมถุน ราศีตุลนะคะ ต่อมาขอดูไพ่ในปัจจุบัน ให้กับชาวราศีเมถุนค่ะ โอเค ไพ่ใบแรก เก้าดาบ Justice อีกแล้วนะ ห้าถ้วย หนึ่งดาบ แล้วก็ต่อมาด้วยสามดาบนั่นเองนะคะ สำหรับไพ่เก้าดาบ อาจารย์บอกเลยว่าในปัจจุบันของชาวราศีเมถุนนั้นมีเรื่องให้คิดร้อยแปดอย่างที่มีอยู่ในสมองเยอะแยะมากมายนะ บางทีนะ นอนเนี่ยนอนไม่หลับหรือหลับหลับตื่นตื่นบางทีอาจจะมีการตื่นขึ้นมากลางดึกนะคะ มีอาการแบบอาจจะมีฝันร้ายด้วยในช่วงนี้นะคะ ยังไงก็ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ มีโอกาสที่จะล้มหนอนมอนเสือได้ เพราะว่าเนื่องจากสุขภาพ ก็ไม่ค่อยที่จะสู้ดีนักในช่วงนี้ของชาวราศีเมถุนด้วยนั่นเองนะคะ นะ บางทีอาจจะเลื้อรังไปจนถึงการเป็นปวดหัวไมเกรนเรื้อรัง หรืออาจจะเป็นในเรื่องของมีปัญหาในเรื่องของสายตาก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะ นะ อย่าคิดอะไรมากจนเกินไปนะคะ ปล่อยวางบ้างนะ อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิดไปนะ เราจะได้เรียนรู้การปล่อยวางด้วยนะคะ ต่อมา Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลนะ มีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศี ตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อาจารย์อยากจะบอกนะ ค่อนข้างแตกต่างจากในอดีตนิดนึงนะ เพราะว่าไพ่ Justice ในอดีตคุณก็ได้เช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าค่อนข้างที่จะมีคนอื่นนั้นเข้ามาตัดสินชาวราศีเมถุนค่อนข้างเยอะในช่วงปัจจุบันนี้ ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าคุณตัดสินใจทำอะไร ไม่ว่าคุณจะใช้ชีวิตยังไง จะมีผู้คนคอยตัดสินคุณอยู่ตลอดนะคะ คุณก็ทำอะไรก็ตามนะคะ คิดซะว่าถ้าเขาไม่ชอบคุณ ต่อให้คุณทำดีแค่ไหน เขาก็ยังไม่ชอบอยู่ดีนะคะ นะ อย่างนั้นถ้าคุณทำดีอยู่แล้วก็ให้ทำดีต่อไปนะ เขาไม่เห็นก็ไม่เป็นไร แต่คนที่รักคุณอยู่แล้ว เขาก็มองเห็นอยู่แล้วนะคะ นะ ต่อมาเป็นไพ่ห้าถ้วย ในปัจจุบันของชาวราศีเมถุนอาจารย์รู้สึกว่าในความรักความสัมพันธ์ในช่วงปัจจุบันนี้จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นรู้สึกเสียดายเสียใจกับความรักความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะจบลง นะคะเพราะมันเป็นไพ่ปัจจุบันนะคะนะแล้วก็เพิ่งจะมาคิดได้ก็ตอนที่สายเกินไปแล้วการที่จะสูญเสียเขาคนนั้นไปแล้วเกือบจะเสียเขาไปแล้วหรือจะเสียเขาไปแล้วก็ได้นะในกรณีนี้นั่นเองนะแล้วก็รู้ขึ้นขึ้นมาได้ว่าเอ๊ะเขาคือสิ่งที่มีค่าที่ควรรักษาเอาไว้ตั้งนานแล้วทำไมฉันไม่ทำอะไรอย่างเงี้ย นะคะก็จะรู้สึกแบบนี้หน่อยนะคะ บางคู่นะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบอาจจะห่างหายกันไปขาดการติดต่อกันไปแล้วก็กลายเป็นเลิกกันไปโดยปริยายเลิกกันแบบไม่มีคำว่าเลิกอะนะคะต่อมาเป็นไพ่ Eight of Swords ใบนี้นะคะคือมีเรื่องให้คุณได้ตัดสินใจในช่วงปัจจุบันชาวราศีเมถุนนะค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะเรื่องใหญ่ในชีวิตของคุณค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ขอให้คุณใช้วิจารณญาณทุกสิ่งทุกอย่างนะคะประสบการณ์ในชีวิตทุกอย่างที่คุณมีนั้นนะคะ ใช้ในการตัดสินใจให้รอบคอบด้วยนะคะในการตัดสินใจครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในการทำงานหรือว่าการตัดสินใจในการที่จะ ในเรื่องความรักหรือการใช้ชีวิตคู่กับใครสักคนหนึ่งอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหญ่นะคะยังไงก็ขอให้ตัดสินใจอย่างถี่ถ้วนนะคะอย่าง พิถีพิถันนะจะเลือกใครจะอะไรยังไงนะคะก็ค่อนข้างที่จะเป็นเรื่องใหญ่ที่จะต้องตัดสินใจนะถ้าคุณตัดสินใจถูกอาจารย์บอกเลยนะครั้งนี้ชีวิตคุณแบบลุ่งโลดกระฉูดไปเลยอะนะคะถ้าคุณตัดสินใจผิดปุ๊บ มันจะผิดพลาดแล้วมันเป็นเหมือนความผิดพลาดในชีวิตที่จะต้องมาคอยตอกย้ำคุณตลอดนะอันนี้ก็ต้องดูให้ดีๆนะคะต่อมาเป็นไพ่สามดาบ ใบนี้คือเป็นไพ่รักสามเศร้าเราสองสามคนนะที่เห็นได้ชัดเลยนะแล้วอาจารย์อยากจะเตือนคนโสดชาวราศีเมถุนนิดนึงนะถ้าคนโสดคนใดที่มีใครสักคนเข้ามาในชีวิตของคุณช่วงนี้ก็ขอให้คุณดูให้ดีๆนะว่าเขาโสดจริงโสดปลอมหรือว่าอะไรหรือเปล่านะเพราะว่าบางทีเขาเข้ามาเขาก็ไม่ได้บอกแล้วหรอกว่าเขามีแฟนแล้วเขามีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยมันก็เป็นหน้าที่เราที่จะต้องสืบเสาะหาความจริงว่าเขานั้นโสดจริงหรือว่าโสดปลอมนั่นเองเพราะว่าอาจารย์ไม่อยากให้คุณตกไปเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของใคร มันเป็นความรักที่ขมขื่นอยู่พอสมควรนะถ้าคุณตกไปเป็นมือที่สามของใครนะคะโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยนะคะอันนี้ต้องระวังสำหรับคนโสดแล้วก็สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วก็ให้ระวังในเรื่องของการมีเรื่องมือที่สามเข้ามาแทรกกลางระหว่างความรักของคุณทั้งสองคนอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะโอเคในปัจจุบันของชาวราศีเมถุนส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุลมราศีตุลราศีธาตุน้ำนะคะธาตุลมค่อนข้างเยอะนะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะคะในช่วงเดือนมิถุนายนของชาวราศีเมถุนค่ะ ไพ่ใบแรกนะ ในช่วงเดือนมิถุนายน สองถ้วยว้าวว้าว สองดาบ The Hierophant สามไม้แล้วก็ต่อมาด้วย Queen of Pentacles นั่นเองนะคะโอเคไล่เรียงที่ไพ่ใบแรกในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ของชาวราศีเมถุนนะโดยเฉพาะคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือคบคบกันอยู่นะคะมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะมีโอกาสที่จะ มีการพูดคุยกันในเรื่องของการวางแผนในอนาคตว่าเราจะสร้างครอบครัวร่วมกันเราจะมีการมีแผนที่จะแต่งงานกันหรือจะมีแผนที่จะแต่งงานกันเลยก็ได้นะคะวางแผนกันมาสักพักหนึ่งแล้วก็มีโอกาสที่จะจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ก็ได้นะสำหรับไพ่สองถ้วยคือแบบมีเรื่องน่ายินดียินดีมากๆเลยนั่นเองนะคะต่อมาคือคนโสดชาวราศีเมถุนมีโอกาสว่าคุณจะได้เจอกับคนที่ถูกใจนะคนที่เหมือนไลฟ์สไตล์เหมือนบุคลิกนิสัยอะไรหลายๆอย่างที่แบบคล้ายๆกันแล้วก็เข้ากันได้นะแล้วก็เจอกันแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะ มันคลิกกันมันมันเข้ากันได้ดีนะคะจึงประมาณว่า เหมือนเวลาก็เหมาะสมช่วงเวลาก็เหมาะสมแล้วทำให้คุณสองคนได้มาเจอกัน ช่วงเวลาที่เหมาะสมก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีอีกใบหนึ่งสำหรับคนโสดที่รอคอยใบนี้มานานนะคะ ต่อมา สองดาบ คือใบนี้อาจารย์อยากจะเตือนนิดนึงนะคะสำหรับคนที่มีโลกสองใบนะค่อนข้างที่จะลำบากใจอยู่พอสมควรนะคนนึงก็ยังรักอยู่คนนึงก็ คนนึงก็ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเลือกใครสักคนนึง แค่คนเดียวคนใดคนหนึ่งคนเดียวเนี่ยก็คงยากอะไรเงี้ยนะจึงทำให้แบบ เหมือนจับปลาสองมือเหมือนแบบมีโลกสองใบอะไรอย่างเงี้ยนะคะอาจจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้เหมือนปิดหูปิดตาตัวเองเหมือนเป็นไพ่แบบนี้ปิดหูปิดตาตัวเองแล้วก็ คบ กับคนสองคน ไปช่วงเวลาเดียวกันเลยอะไรเงี้ยนะคะแต่อาจารย์คิดว่ามันไม่ยั่งยืน มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบ จริงๆแล้วโดยธรรมชาติคนเราจะต้องมีคู่เดียว คนเดียวที่จะเป็นคู่ชีวิตของเรา ยังไงมันก็ไม่ยั่งยืนนะคะอาจารย์อยากจะบอกเลยเวลาที่ คนใดคนหนึ่งในในในโลกสองใบของคุณเนี่ยเขาทนไม่ไหวแล้วหรืออะไรก็ตามอาจารย์รู้สึกว่าถ้าคุณจะเสีย คุณน่าจะเสียสองคนไปพร้อมกันและคุณน่าจะเป็นคนที่แบบไม่เหลือใครเลยอ่ะอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะในกรณีนี้นะ The Hierophant เป็นไพ่ประจำราศีพฤษภมีชาวราศีเมถุนที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีพฤษภอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะคือจริงๆแล้วฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะเป็นคนที่มีเหตุผลเป็นคนที่ใช้ชีวิตตามแบบแผนหรือเป็นคนที่แบบ ไม่ได้ใช้ชีวิตตามอารมณ์อะนะเป็นแบบนั้นแล้วก็มี ธรรมะเป็นเครื่อง บำรุงจิตใจเป็นเครื่องแบบ ตั้งอยู่ในศีลในธรรมเป็นคนธรรมะธรรมโมหรืออะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนี่อาจจะเป็นตัวชาวราศีเมถุนหรือคู่รักของชาวราศีเมถุนก็ได้นะ นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองชาวราศีเมถุนอยู่ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นั่นเองคุณอาจจะไปบนบานศาลกล่าวไปขอพรหรือไปเช่าบูชาอะไรมาก็ตามนะคะแต่อาจารย์อยากจะบอกนิดนึงคนที่ไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้แล้วทีนี้ท่านให้ผลนะคะตามที่คุณไปขอไปบนไว้อะไรเงี้ยก็อย่าลืมไปแก้บนด้วยก็แล้วกันนะคะต่อมาเป็นไพ่สามไม้ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้อาจารย์ก็คิดว่านะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่บางทีนะ ชาวราศีเมถุนคิดถึงความหลังคิดถึงความรักแบบครั้งเก่าที่แบบอาจจะจบมาได้นานแล้วแหละหรืออาจจะได้สักพักหนึ่งแล้วนะก็คิดถึงคนเก่าไปเจอสถานที่เก่าๆนะเราเคยไปดูหนังกับแฟนเก่าคนนี้นะที่โรงหนังเนี้ยอะไรเงี้ยพอไปเจอสถานที่เดิมๆนะคะที่นั่งเดิมๆร้านอาหารโต๊ะเดิมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีความรู้สึกแบบ รีมายหรืออาจจะเป็นความรู้สึกแบบระลึกขึ้นได้ว่าเออเราเคยแบบ มานั่งตรงนี้นะกับแฟนเก่าเคยไปดูหนังตรงนี้นะกับแฟนเก่าอะไรเงี้ยอาจจะเป็นสถานที่ที่ทำให้คุณแบบ คิดได้ในเรื่องความหลังความเดิมความเก่าอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะเพราะบางทีคุณอาจจะเผลอพูดออกมาแล้วทำให้แฟนแฟนใหม่เนี่ยเข้าใจผิดหรือแฟนใหม่คิดว่าคุณยังไม่ลืมแฟนเก่าหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังด้วยเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคู่ที่แบบ โดยเฉพาะชาวราศีเมถุนเป็นคนที่ทุ่มเทนะคะบางทีคุณอาจจะทุ่มเทมากฝ่ายเดียวด้วยซ้ำไปนะคะในความรักครั้งนี้คุณก็ทุ่มเทคุณก็ดูแลเขาคุณก็อะไรประมาณนี้แต่ว่าคุณก็หวังว่าวันหนึ่งเขาจะมอบความรักความหวังดีนั้นมอบกลับมาให้คุณบ้างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ได้แต่แบบรอคอยให้เขาแบบเห็นคุณงามความดีของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะนะประมาณนั้น ต่อมา Queen of Pentacles นะคือผู้หญิงชาวราศีเมถุนนะบอกเลยในช่วงนี้คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ High Quality หรือว่าชอบอะไรที่แบบ ดูเป็น มีคุณภาพสูงนะไม่ได้คิดไม่ได้ไม่ได้ถึงกับไฮโซหรืออะไรหรอกนะแต่คุณอยากจะใช้สิ่งของที่ดีของที่เป็นแฟชั่นของที่เป็น high end หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะที่ทำให้ชีวิตคุณนั้นดูดีขึ้นแล้วคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะอันนี้คือผู้หญิงชาวราศีเมถุนนะอ่าในการลงทุนบ้างแหละมีเงินสักก้อนนึงเอาไปลงทุนไปซื้อที่ไปซื้อทองอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นแบบ ให้มันเงินมันงอกเงยขึ้นอะไรเงี้ยคุณจะคิดแบบนี้ค่อนข้างเยอะค่อนข้างบ่อย นะคะในเรื่องความรักคุณมองในเรื่องความรักลองลงมาจากในเรื่องการเงินการลงทุนนะอันนี้คือเรื่องจริงเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครเข้ามาในชีวิตของคุณหรือคุณจะคบกับใครก็ตามคุณอยากจะให้เขาคนนั้นนะคะมีมากกว่าความรัก ทำไมถึงเรียกว่ามีมากกว่าความรักเพราะว่าความรักอย่างเดียวสมัยนี้มันกินไม่ได้แล้วมันต้องมีทั้ง ความรักแล้วก็ในเรื่องของการเงินที่แบบ ค่อนข้างที่จะ balance กันนะคะก็มีพร้อมกันมาพร้อมกันเลยก็คงจะดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะต่อมาคือผู้ชายชาวราศีเมถุนคุณมีโอกาสที่จะได้คบหาดูใจกับผู้หญิงที่แบบ เธอเป็นนักลงทุนตัวยงหรือเป็นนักธุรกิจ หรือทำงานแวดวงเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินอะไรอย่างเงี้ยหรือเกี่ยวกับการเงินก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเธอคนนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าเขารู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักการลงทุนในเรื่องของการเงินค่อนข้างเยอะแล้วเธอจะไม่ชอบผู้ชายที่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเลย นะคะจะมาคบกับเธอแล้วก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยให้เธอเห็นนั่นนี่หรือว่าไม่มีรู้จักเก็บจากออมอะไรอย่างเงี้ยเธอจะไม่ปลื้มคุณเลยนะนะถ้าแบบคบกับเธอแล้วคุณแบบคุยกันในเรื่องของการลงทุนคุยกันในเรื่องของการแบบทำให้เงินมันงอกเงยขึ้นเธอจะชอบมากยิ่งขึ้นนะคะเนี่ยเป็นประมาณนี้เนาะ โอเคนี่ก็คือไพ่ในเดือนมิถุนายนของชาวราศีเมถุนนะส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีธาตุลมราศีพฤษภแล้วก็ราศีธาตุไฟนะคะ ต่อมาขอสรุปไพ่ให้กับชาว ราศีเมถุนค่ะหนึ่งถ้วยนะ เก้าดาบ แล้วก็เก้าถ้วยสำหรับไพ่ Eight of Cups คือจริงๆสำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีเมถุนน่ะมีทุนดีอยู่แล้วด้วยนะคู่คุณให้ความแบบมาเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปของคุณนะคะคุณหรือคุณเข้าไปเติมเต็มสิ่งที่ขาดหายไปของคนที่คุณรักคือความรักแบบ มีความสุขแฮปปี้ดีสำหรับคนที่มีคู่นะอันนี้สำหรับคนที่มีคู่นะคะแล้วคู่ของคุณน่าจะนำความโชคดีมาให้กับคุณนำความโชคลาภหรืออะไรประมาณนี้นะคะบางคนถ้าชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็ให้แฟนหรือคนรักนี่แหละไปซื้อหรือไปหยิบมาให้ก็มีโอกาสที่จะ โชคดีหรือว่า อะไรอะในการเสี่ยงโชคอะนะคะอาจารย์ไม่พูดตรงๆก็แล้วกันเนาะต่อมา เป็นไพ่เก้าดาบเนาะ ใบนี้ค่อนข้างที่จะทำให้ชาวราศีเมถุนนั้นคิดมากจิตตกวิตกกังวลแล้วก็นำไปสู่การที่นอนไม่หลับ ถ้าเกิดในช่วงนี้ชาวราศีเมถุนนอนไม่หลับ อาจารย์คิดว่าไม่ใช่เรื่องแปลกนะ แสดงว่าคุณมีเรื่องให้คิดเยอะแยะนะคะอาจารย์อยากจะให้คุณนั้นเรียนรู้การปล่อยวางนิดนึงนะคะสิ่งไหนก็ตามที่มันเหนือการควบคุมสิ่งนั้นเรียนรู้ให้คุณรู้จักการปล่อยวางนะแล้วคุณจะเบาตัวแล้วคุณจะสบายตัวมากยิ่งขึ้นเพราะว่ามันจะส่งผลต่อในระยะยาวเลยถ้าคุณอยากแบบนอนไม่หลับอย่างเงี้ยนะมันส่งผลต่อสุขภาพของคุณอาจจะไปส่งผลต่อสุขภาพตาส่งผลต่อสุขภาพของบางคนอาจจะเป็นปวดหัวไมเกรนเรื้อรังไปเลยนะคะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพไปเลยอันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ใบสุดท้ายใบสรุปคือไพ่เก้าถ้วย โดยเฉพาะชาวราศีเมถุนคนใดที่เป็นเพศที่สามเพศที่สามมีอะไรบ้างล่ะก็ว่ากันไปนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจารย์คิดว่านะเวลาที่คุณอยู่ในห้วงความรักคุณจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองแล้วก็เป็นคนที่แบบมีความเชื่อมั่นว่าความรักครั้งนี้มันต้องไปรอดมันต้องอะไรก็ตามแล้วคุณจะเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับความรักครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีด้วยนะแล้วคุณให้ความสำคัญกับในเรื่องของอาหารการกินค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะชาวราศีเมถุนที่เป็นเพศทางเลือกเนี่ยนะเพศที่สามนะคะนะชอบทำอาหารมากให้ความสำคัญกับในเรื่องของอาหารการกินหรือบางทีอยากจะเปิดร้านอาหารให้รู้แล้วรู้รอดไปเลยอะไรอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะเอ๊ะมีข้อนึงที่อาจารย์อยากจะเตือนนิดนึงเกือบลืมนะผู้หญิงชาวราศีเมถุนคนใดที่ยังคงโสดอยู่ในช่วงนี้มีโอกาสว่าคุณจะได้เจอกับคนที่แบบ เข้ามาเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีแฟนอยู่แล้วหรือมีครอบครัวอยู่แล้วอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องดูให้ดีๆนะนะก่อนที่จะคบหาดูใจก่อนที่จะตกลงปรงใจเป็นแฟนกับใครนะคะ นะแล้วคุณก็จะตกอยู่ในสถานะของคนที่มาทีหลัง โอเค ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นคำเตือน ก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ